ทุเรียนใบแก่จัดใบดำจัดแล้วก็แสดงว่าเขาเตรียมพร้อมที่จะเปิดตาดอกนั่นเอง ถ้าเราดูที่ใบก็จะเข้มและก็หนาขึ้นนั่นเอง นะครับนี่ก็แสดงว่าทุเรียนก็พร้อมที่จะให้ดอกแล้วแต่ ยังไม่ได้จังหวะเรื่องของฝนอยู่นั่นเองนะครับ ทุเรียนลุงนันปีนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์มีแมลงมากัดแคะเต็มไปหมดเลยเพราะลุงนันไม่ได้ ป้องกันและกำจัด อย่างถาวรอย่างจริงจังนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับว่า หลายต้นก็พร้อมแล้ว แต่พร้อมที่ไม่พร้อมนั่นแหละนะครับถ้าออกดอกมาอะไรมาก็ คงจะไม่ เลี้ยงลูกไม่พอทนนั่นเองนะครับนี่คือ พี่น้องชาวสวนทุเรียนก็ช่วงนี้ทางภาคใต้เขาก็เริ่ม สะสมอาหารกันแล้วนะครับก็ได้ดอกกันบ้างแล้วแต่ของลุงก็ยังอยู่ ครับยังไม่ได้อะไรเลย โอ้เลยครับกิ่งก็อ้วนสมบูรณ์โตใหญ่แบบนี้นะครับนู่น ครับแต่ยังไม่ได้สะสมอาหารเลย ความพร้อมของต้นทุเรียนบางต้นเขาก็สมบูรณ์เขาก็เก็บสะสมอาหารเห็นไหมครับว่าในใบของเขาก็จะนูนนะครับเห็นไหมครับนูนป่องแบบนี้ก็แสดงว่า บางชุดใบก็อาหารก็พอใช้ได้แล้วนะครับแต่บางชุดใบก็ดู ไม่ค่อยมีอาหารเท่าไหร่นักนะครับคือยังต้องการอาหารเพิ่มอีกในการที่จะไปสะสมตาดอกนั่นเองนะครับ การทำทุเรียนนั้นนะครับ ถ้าเราจะทำให้ติดลูกดกนั้นมันก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ ดูต้นนี้นะครับว่า ชุดใบของเขาก็พร้อมนะครับใบเขาเกล้า ครึ้มดำนะครับเกือบจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับก็แสดงว่า ทุเรียนได้ปะทะลมหนาวแล้วพร้อมแล้วถ้าอาหารพร้อม เขาก็พร้อมที่จะเปิดตาดอกโดยเฉพาะ สารฮอร์โมนต่างๆนั่นเองนะครับ ก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นแมกกาซิงสาหร่ายอะมิโด ธาตุอาหารต่างๆทั้ง17ชนิดนั่นเองนะครับ พืชทุเรียนต้องการอาหาร17ชนิดถ้าขาดชนิดอื่นชนิดใดไปก็ทำให้ทุเรียนไม่สวยทุเรียนลูกบิดเบี้ยวหรือว่าสลัดทิ้งลูก นั่นเองนะครับไม่ค่อยดกนั่นเองนะครับ จากประสบการณ์ของลุงนันนะครับถ้าว่าใบเราไม่พร้อม ไม่ดกหนาทึบ ก็จะเลี้ยงลูกได้ไม่เยอะนั่นเองนะครับแล้วก็สลัดลูกอีก ทีนี้แหละครับตามอย่างไรล่ะเราคาดเป้าหมายว่าจะได้สักประมาณสักตัน2ตันแบบนี้ก็เหลือน้อยนะครับ นี่แหละนะครับ การสะสมอาหารทุเรียนต้องให้ใบ อ้วนเหมือนใบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ชุดนี้นะครับเขาก็มี4ใบนะครับ4ใบนี้ก็แสดงว่า ตอนนั้นลุงก็ได้ปล่อยอาหารให้เขานะครับจะเป็นอะมิโนสาหร่ายเมกะซิงค์ แมกนีเซียมแคลเซียมบอรอนเข้าไปนะครับก็เลยทำให้ชุดใบนี้สวยสมบูรณ์นะครับ นี่แหละนะครับถ้าใหญ่เกินไปก็ออกดอกยากเหมือนกันนะครับ การทำทุเรียนนี้ไม่ง่ายนะครับต้องมีประสบการณ์ในการทำด้วยขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปดีมีสาระ กับลุงนันอีกแล้วนะครับทุกคน